ผมและผู้ช่วยก็ได้ประสานให้กับทุกอบต.ทุกเทศบาลทุกอำเภอด้วย ว่าให้ไปที่กระทรวงพาณิชย์ สนามบินน้ำเลยนะครับเลยสนามบินน้ำไปหน่อยให้ไปรับข้าวสารเพียงไปถึงก็ไปแจ้งบอกมาจากสว.ปทุมธานี ถ้าเป็นอบต.รับไปทันทีเอารถไปทุกเดี๋ยวนั้นเลยครับ1,000 ถุงถ้าเป็นเทศบาล 2,000 ถุง แม้แต่ข้าราชการนายอำเภอนะฮะเป็นอำเภอไปเขาบอกว่ามาจากสว.ปทุมธานีเท่านั้นนะครับ 2,000 ถุง แล้วเอามาแจกจ่ายประสานอย่างนี้นะครับแล้วก็มีนายกอบต.นายกเทศบาลแม้แต่อำเภอก็ไปใช้สิทธิ์อันนี้ได้มามากมายมาแจก ให้กับพี่น้องประชาชน ทีนี้ทำอย่างไรนะครับมันก็ไม่ทั่วถึง จึงปรากฏว่าไม่เห็นกระผม ผม แจกถุงยางชีพจนวันสุดท้ายที่สำนักงานของผม น้ำมันปิ่มขึ้นมาปิ่มขึ้นมาแม้แต่ถุงยางชีพยังเปียกเลยครับ ขนหนีไม่ทัน มีข้าวสารเน่าเสียก็มีมันหนีไม่ทันแจกไม่ทัน เรียกเขามาเขาบอกออกมาไม่ได้ จะเอาไปให้เขาเอาเข้าไปไม่ได้ พี่น้องครับ พยายามถึงที่สุด ขอเรือไปจากวุฒิสภา ครั้งแรกได้มา10 ลำ มันพอแจกที่ไหนครับ ได้ไปจุดนั้นจุดนี้หมดแล้วขออีก10 ลำก็หมดเพราะความต้องการมันเป็นร้อยร้อยลำขอส้วมไปเขาบอก ทางนู้นได้มาทางนู้นเอาไปแล้วทางนี้เอาไปแล้วไอ้ส้วมลอยน้ำก็ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ลงพื้นที่ถ้าใช้คำว่าพวกผม ผมเรียนอย่างนี้ พวกผมก็ลอยคอ ไปแจกของ ตอนหลังใช้ทั้งเรือ ออกไปแจก ใช้ทั้ง รถสูง จนหมดทุกวิถีทางแล้วขาดการติดต่อเข้าไปก็ไม่ได้ออกมารับก็ไม่ได้ แต่ก็บอกไว้หน้าตำบลนั้นกองไว้ตรงนี้ตำบลนี้ มีคอนโดอยู่มีคอนโดก็ไว้ชั้น2ชั้น3เขากว่าจะออกมาได้จะรอน้ำลดถึงจะออกมาได้ พี่น้องครับ พยายามทุกวิถีทางไม่ใช่ไม่ออกทุกร้อนของพี่น้องผมรับว่าทุกร้อนของผมด้วย แต่สภาพมันไม่อำนวยจริงๆแล้ว ผมไม่พูดถึงความลำบากของผมและครอบครัวให้ท่านฟังว่าสาหัสสากรรจ์ขนาดไหนนะครับแต่จิตวิญญาณของผมนั้น ผมทำทุกวิถีทางแล้ว นอกจากส่วนตัวและเพื่อนฝูงรวมออกมา10,000 ถุง ไม่มีหน่วยงานไหนให้ผมเลย ผม ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับ ช่วยกันออกไป แล้วก็ประสานกระทรวงพาณิชย์ เรื่องข้าวสาร มีท่านผู้นำอบตท่านผู้นำเทศบาลและอำเภอไปขอรับไปแค่อ้างว่าสวปทุม ประสานผ่านมาแค่นั้นเองรับไปเลย ก็เรียนให้ท่านหายข้องใจนะครับ ส่วนไม่เห็นกับผมนั้นมันจังหวัดมันกว้าง ก็ไม่รู้จะไปยังไง จะบอกว่ารักจึงได้ว่ายน้ำข้ามมามันก็ไม่ได้ นะครับขอชี้แจงให้ท่านทราบคำถามต่อไปครับเชิญท่านสวินครับ